บัดนี้ ก่อนสิไกลกันนี้กะบ่มีน้อยอังแล้วสิแถมพร นอสอนทรง อานิสงส์เด้อส่วนนี้ให้ไปสี ว่าสองทางนาให้แก่ดวงวิญญาณสิบตำรวจตีสมจิตมูลโพ ผู้เพิ่นตายไปแล้ว ว่ามาเด้อ มา เอาบุญไปจาง ย่างขึ้นเบื้องถึงสวรรค์เอาไปฝันนรกให้มุนเพ ถ้าไหล มา มาเอาบุญนอไปจาง โยมพี่บานท่านผู้ใหญ่ พอสมจิตเอ้ยจ้างให้เพิ่นพาไป เมืองวิมานผ่านป่าไปคอยท่าอยู่สวรรค์ สิบตำรวจตี สมจิตมวลโพเอ้ยว่ามาเด้อ
มาเด้อพ่อเด้อแม่นจะอยู่ฝากน้ำให้เจ้าขี่เหือมาแม่นจะอยู่ทงหน้าให้เจ้าขี่มาพายมาเอาส่วนบุญส่วนกุศลที่ลูกและหลานเจ้าได้กระทำให้ได้เฮ็ดให้ในมื้อนี้วันนี้เด้อพ่อเอ๋ย
พอสมจิตเอ้ยว่ามาเด้อให้เจ้าขี้สร้างมา มา รับเอากองบุญ มาเอาไปเป็นทุน ส่งหนุนไปเมือง ฟ้า อีพ่อเอ้ยแต่เจ้าตายโน อายนะ กายาเจ้าไฟได้เผาอย่างจุดจี เสียบตำรวจตี สมจิตเอ้ยเหลือตั้งแต่อาทิ มี แต่หูบทายเจ้า พอให้มวน ลูกเต่าเมีย เจ้า ได้นั่งเงีย พอสมจิตเอ้ยบัดบ้านละเพิ่นไปให้ก็ยังหูว่าเต่ามา บัดบ้านละเพิ่นไปนะ เพิ่นก็ยังโนเต่าโคงละยามพอตายไปแล้ว พอสมจิตเอ้ยเจ้าสิอยู่จังใด เด้ คำเลี้ยงลง กะคง มีดลูกคิดเห็นบ่มี แล้ว จากแม่นไปนอใส่แล้วบ่เห็นละเววบ่เห็นไง สร้างมาป่าเมีย กับลูกหลานไว้ให้ไทยบ้านเพิ่นนั่งมองหน้าสิบตำรวจตีสมจิตมูลโพเอ้ยเดี๋ยวนี้ญาติพี่น้องเพิ่นได้แต่งดอกผ้าเวนเคนพระสงฆ์ได้ย่อมา เชิญเอาดวงวิญญาณ เจ้า ให้เจ้ามา นอกินข้าว กับลูกสาวลูกเคยกับเมีย เจ้า ให้อิ่ม พ่อสมจิตเอ้ยขันแม่นกินอิ่มแล้วโต เจ้าอย่าด่วนเมือ นาโอ้ ความตายไม่น่าเลย จะเข็นค่า อยู่กันมาหลายสิบปีมีสุขสันต์ มา จุราชมาพรากทานไปจากกัน โอ้ วันวานยังหวานอยู่คู่เชยโช โอ้ ลมจ้าช่วยพัดพาข่าวนี้ เธอ จงบังเกิดแก่สิบตำรวจตีสมจิตมูลโพ ผู้ห่วงหา บอกลูกเมียคิดถึงข่าวทุกชีวา หยาดน้ำตา คนอยู่หลัง ยังอาวรณ์ พ่อสมจิตเอ้ยขันเจ้าอยู่ภาคเพื่อนขอให้ไว้ขึ้นกาบอย่าได้ไปไล่ลับดอกที่บุญอยู่ทางนี้นะธรณีอยู่ทางใต้ไขประตูเปิดปองทรงเอาดวงวิญญาณ นะพ่อสมจิตสิบตำรวจตีสมจิตมูลโพคอยนี้แล้วให้เล่าเปล่าว่าเต่ามานะขันเดือนมืดให้เจ้าขี่มาซ้ำว่ามาเด้อขันเดือนดำนะให้เจ้าขี่มาพายกายน้ำโนนมาไว ไว พอสมจิตเอ้ยขันเจ้า มา แต่ทิศใต้อยากาพื้นดอกแผ่นดิน มือนี้ญาติพี่น้องพาวินห่วงอาบอนหาญาติกาวงวานกะเล่าขานเพียงพร้อม ว่ามาเด้อมานำเสียงของของงานฉลองของตีทรงของตีดังมงมงหากในเงียนเด้อแล้วนั่นวิญญาณเจ้า ให้เต่ามานา เอาในตอนนี้นะดวงวิญญาณสิบตำรวจตีสมจิตมุนโพคงสิมาหอดแล้วลามาบัดนี้พ่อแม่เอ้ยนะสิเว้าบอนอาวสานเทศทรงดวง วิญญาณสิบตำรวจตีสมจิตมูลโพ ผู้เพิ่นตายไปแล้ว ไปสวรรค์สาเด้อต่อจากนี้ คงเหลือแต่ดอกความลาง โน พอโน ความดียังอยู่ในใจเสียบ่ลืมลง ได้ พอตายไป ก็คงไกลแต่เพียงร่าง คำสั่งสอนลูกจำจือถือว่าผมเด้อเทพามาเอาเจ้าว่าตาวคืน นาสิบตำรวจตีสมจิตเอ้ยบ่อนเคยยืนมองเคยเบา ละเฮือนบ่อนเจ้าเคยนอน สิเหลือไว้ ในหัวใจ คันแม่นคิดฮอดเจ้ากะสิเบิ่ง อีพ่อเอ้ยให้วิญญาณพอสบายถึงสวรรค์สันป่าวิมานกวง อย่าห่วงอย่าง ลูกสาวแม่สั่งเวียนเอ้ยพ่อสมจิตของเฮา ตายละเด้อเด้อลูกลา ให้เจ้าหากเพียงการละเด้อคำเด้อมีแนวใดสำคัญ ให้คอยจะหาลือว่า พอ ตายไปแล้วพี่หักน้องน้องก็ให้หักพี่ จิตลัดดาจิตนาภาเอ้ย เบิ่งแมวดีดี พ่อฝากแม่เบิ่งแม่เฮานี่ดี ให้ทำบุญ เด้อหยาดน้ำจนชาวบ้านได้สาลือ ลูกสาวลูกเคยเมียพ่อสมจิตเอ้ยยับเข้ามาน้อไก่ไก่ พ่อสิสั่ง อำลา ถึงบุตรีบุตตาพร้อมภรรยา พ่อขอลา ลา เด้อ ให้ฮักกันเพียนตุม ลูกพ่อทั้งยิ่งสายศาสตร์นี้บุญพ่อบ่ลายเลยมาตายได้ตาวคืนสวรรค์ฟ้า ลูกเคยลูกสาวเมียพอสมจิตเอ้ยถ้าหากมีนอศาสนา ถ้า หากมีนอศาสนา พ่อสิกราบคืนมา เอิ้นหาลูกเมียวอน วอน แม่สั่งเวียนเอ้ยจิตละดาจิตนาภาเอ้ยลูกเคยพ่อเอ้ยแม่เฒ่าเอ้ย ศาสตร์นี่เด้อพอไป ก่อน ศาสตร์นี่เด้อพอไป ก่อนอย่าอาวรณ์นำพ่อเด้อ พ่อขอให้ลูกเจริญ สู่คนเดิม โอ้ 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 โอ้ย พอลา เด้อ